พันทอง
ฮะ ท้อง มึงไปท้องกับผู้ใดมา มาเลยมึงก็ว่ามึงมีผู้บ่าวได้เทียถามจังไดก็ว่ามึงมีผู้บ่าวมีผู้บ่าวมึงจะท้องได้ยังไงฮะอีห่ามึงแฟนอีห่ามึงซะแล้วผมผม
Got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
โอเคครับก็สวัสดีครับชาวตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีทุกๆท่านโอ้ผมช่องเหลิมงุงี้อีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องมือนี้ครับมาครับแขกรับเชิญครับ น้องผมนะครับจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาสิบปีนะครับ วันนี้ผมไปรับมันมาครับ แต่งตัวหล่อๆไปรับมันมาแบบไปรับอยู่สนามบินนะ แล้วขี่รถอ่าขี่แลมโบครับไปรับแลมโบแลมโบลิมนี่ครับ วันนี้ผมก็เลยมีไอเดียครับ จะแกล้งแม่นะครับ จากที่แม่ทุบคอมผมไปนะครับ ราคาหลักแสนครับ ทุบคอมราคาหลักแสนของผมผมเสียใจมากครับทุกคน แต่แม่ก็ซื้อคอมใหม่ให้ผมแต่ความ คือก็เหมือนกับคนรักไง เครื่องเก่าเครื่องใหม่มันทดแทนเครื่องเก่าไม่ได้หรอครับ ไอ้คำคมบาดใจ มึงไม่คิดจะพูดเหี้ยอะไรใช่ไหมอ่ะ วันนี้ครับผมจะเอาน้องมาแกล้งแม่นะครับ ด้วยการหลอกว่าท้องนะครับ นี่ครับผมซื้อหน้าตรวจครรภ์มาพร้อม มาเบิ่งปฏิกิริยาของแม่ถ้ารู้ว่า อีสานฟ้านนี่มันท้อง แม่ผมจะรู้สึกว่าไหน แม่ผมจะดีใจหรือจะเสียใจหรือจะจังได ก็ไปดูเอากันละกันเด็กๆน้องๆหนูๆ เฮ้ยเราก็จะมาทำให้ดู ผมก็มันมันซื้อมานะ อันนี้อันนี้หมื่นกว่าบาทนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่ากี่บาทนะผมโอนให้เขาหมื่นหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะห้าสิบบาท แต่ผมโอนให้เขาหมื่นหนึ่งครับบางทีก็รวยเกิน นี่ เราจะเอาปากกาขีดให้มันเป็นสองขีดนะครับ นี่ ติดติดตรงนี้ แล้วให้ ให้ให้อีสานขวัญนี้ เอาไปให้แม่ดู แล้วแม่จะว่ายังไง มามาดูกัน อันนี้เป็นเป็นที่ เป็นที่อุดปากนะครับ ถ้าหนาวนะครับ ถ้าหนาว ถ้าใครปากแห้งนะครับ ก็สามารถเอาอุดได้นะ แล้วมันจะเท่ครับ มันจะเท่ ไอ้เหี้ยที่ตรวจอันนี้ที่ที่เยี่ยวใส่นะครับ แล้วก็ มันอันนี้เยี่ยวใส่แล้วก็เอานี้จุ่มลงนะ กูก็ไม่มีประสบการณ์หรอกกูอ่านกูอ่านในอันนี้เอา โอเคเราก็จะมาขีดนะจ๊ะขีดสองขีดพอ
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เราขีดสองขีดเป็นที่เรียบร้อย ผมจะให้อีสานขวัญนี้ เอาไปให้แม่ดูนะครับ ว่าแม่จะรู้สึกยังไงนะ โอเค แล้วเราไปตั้งกล้องกันอะไรกันดีกว่า
นี่ค่ะเราจะมาให้แม่ดูนะคะแม่จะรู้สึกยังไง
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ ผมจะตั้งกล้องแล้วกัน
น่ะเก็บของไปทิมกันของห่างก็ได้เสื้อผ้าก็ได้เอาไปทิมกันไปให้ของก็ไม่เคยเอาดอก
ให้ยังนะแม่
เก็บของไปทิมนี่ละ เสื้อผ้าบักฟิล์มนี่มีคนเอาวะ ฮะ
ใครล่ะสิว่าเอา
จักไม่รู้เออจะไปหาให้คนอยู่นี่ ฮะ ของก็มาสิตะกี้ตะเก้าไปใส่อาทิตย์ก่อนคือไปเห็นมาสองอาทิตย์แล้วเด้อไปเห็นมาบ้านไปใส่มา
อยู่แล้วนี่ล่ะไปเรียนน้ำมู
เล่นโม เล่นโมก็เล่นกระดอกกระเดียแท้จักมาเฮียนนะแม่มาเฮ็ดเบียก
โอ้ยก็ว่าเดี๋ยวดี
มาเฮ็ดเบียกซอยแน่ปลูกมันบ้านได้แล้วอยู่ขุดมันมื้อนี่ รุ่นมาเด้อ ที่นานี่อย่าว่าบ่มาอีก ไม่ยังมีหยัง
แต่มันไม่อยากสิบอก ไม่อยากศูนย์นะ
ศูนย์ มันไม่หยังฮะไม่เห็นหยังคือไห้ศูนย์เบิ่งซะก่อนเรื่องสิเป็นศูนย์บ่
พันทอง
ฮะ ท้อง มึงไปท้องกับผู้ใดมา วันนั้นมึงก็ว่ามึงมีผู้บ่าวเนี่ยเทียถามจังไดก็ว่ามึงมีผู้บ่าวมีผู้บ่าวมึงจะท้องได้ยังไงฮะอีห่ามึงแฟนอีห่ามึงซะแล้ว มึงไปท้องกับใครมามามึงดิ บอกกูเลยดิ ไอ้ห่ามึง มานี่เด้อถามมึงด้วยดิ เอาว่าไง
ยัง
เฮ้ย เอามาบังด้วยดิ
เอายัง
ฮะ
เจ้าเห็นยังมัน
ฮะควันน้ำมันเดี๋ยวนี้แล้ว
ฮะ
มันไปท่อมันก็ไผมา
ต้องไม่ยังอ่ะ
มึงบ่รู้เรื่องหยังมึงบ่ต้องมาโยงไปไสก็ไปกูสิจัดการกับอีนี่เบิ่ง
เจ้าเห็นยังมันมันเห็นยังมาเจ้าคือเห็นยังฮะ
เอาล่ะ มึงเป็นหยังก็เป็นคนจังซี่ฮะมึงเป็นก็เป็นคนจังซี่
เอายายนี่แม่ คนตั้งแต่มันแบบมันเห็นยังมามันคือตีมันนักเดียว
มึงก็ถามบ่ดีแท้ มันเลยไปหาเที่ยวแล้วก็มีลูกมาเห็นป่ะนี่
มันคือลูก
มึงรู้ไหนมันเอาเนี่ยตรวจคันให้กูเบิ่งมึงกูสิขวัญน้ำมึงมึง นี่มึงเดี๋ยวออกมึงมาหาม
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเจ้า
มึงน่ะบ่รู้เรื่องยังมาโยง
มีลูกมันก็มีได้เลี้ยงไส้กันมันจะเป็นหยัง
บ่ มันยังทันได้จบอยู่
ฮะ
มึงจะมาเลี้ยงซอยกันให้ยัง
แม่ตีมัน แม่ตีมันอะไรยังขึ้น
ตีมันดัดนิสัยดัดสันดานมันเลยล่ะกูความสูงกูจะตีกูจะขามันหนีเดี๋ยวนี้มึง
โอ้โอ้ยเจ้าเจ้าจีเป็นหยังมาง่ายนะยังดอก
ฮะ มึงจักยังนี่มึงจะหนีเข้ามาหนีมึงจักยังมึงต้องมายุ่งออกหนี
อ๋อ ไม่ใช่เดียว โอ้
มึงจะไปหนีเข้ามาหนีมึงจะหนีเข้ามาหนี
โอ้ย เจ้าเป็นบ้ายัง
มึงจะหนีเข้ามาหนีหนีไปนี่หนีไปนี่
ฮะ ฮะเจ้าว่าตีมันให้หนัง
ตีมันน่ะละ
เลี้ยงก็เลี้ยงซอยกันได้ดอกสาวลูกอ่ะ
บ่ บ่อยากได้
บ่อยากได้เจ้าเฮ็ดจังได
มันเรียนหนังสืออยู่ มันเรียนหนังสือจบซะก่อน
ตีมันอะไรยังเกิดขึ้น
สวนสวนกูจะตีกูตีมึงแค่ไหนมึงจะตีว่ะ
โอ้ โอ้ยายแม่ เฮ้ย
นี่นี่ฮะ ฮะ มึงจะให้จังซี่มึงจะให้จังซี่มึงจะให้จังซี่ฮะฮะมึงเป็นยัง ฮะยังเป็นคนจังซี่ฮะมึงยังเป็นคนจังซี่ เป็นคนจังซี่ลูกกันเลยจะเป็นประเด็นดังใจกูเลยเนาะ มีลูกสาวคนเดียวเนี่ยกูได้ค่าดอกน้ำบ้านเขา ต้องไปเรียนหนังสือมันก็ไปเป็นไม่ลูก
ไหนนะ
ยัง มึงหัวขวัญยัง
แม่เป็นยัง
มาแต่แล้ว มึงเป็นยังสูเป็นยังก่อนดีฮะ มัน ส่งส่งมันไปเรียนหนังสือเลยไปมีลูก ฮะ มึงหมายความว่าจังไงดิ
มึงอย่าพางเลยเฮ็ดแทง
แข่งแม่มึงยังแข่งแม่มึงยัง
มึงไปแทงเนาะ
ฮะ
เอาแต่แม่
มันยังลูกหัวยังอยู่นี่ห้วย
ไม่ยากแทงดอกไม่ยากดอก
มันยัง
ยี่เสร็จเลยน้องยี่เสร็จเลยน้อง
มีอย่างรับรองความได้ยัง หัวเห็นยัง เรื่องสี่เหลี่ยมหรือไม่หนามาหัวอีก
แกง
แย่งยัง
ตัวบ่ได้ท้อง
เฮ้ยท้องมันปวดขี้ไม่เจ็บท้อง มันเดือดตะกล้อง
ตะกล้องกะ สมรู้ร่วมคิดของเขาเตะ แล้วตอนขั้นอะไรบ้าดิมันก็ขึ้นขีแดงได้
เฮ็ดเอาเนาะ
อุ้ยบักม่วงเป็นต้นขีดเนาะ
ต้นจิตตัวเจ้าทุบความไข่
เนาะ หาม่วง
ไอ้นี่ตะกล้อง
กูก็ว่าอยู่มัน ถามไหนก็ว่ามันบ่มีผู้บ่าวผู้บ่าวเสียมันมีลูกเด็กไหน
โอ้
เฮ้ย
เอาละครับทุกคนก็
แกล้งคักโพด
แผนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตกใจหมด
นี่หนีกับหัวอย่างเดียว น้องผมนี่หัวอย่างเดียวนะครับทุกคน ก็ ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับน้องๆ ก็แผนเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ เป็นไงครับความรู้สึกของแม่
ดีตัวหัวบะแตก
เป็นยัง
ก็เป็นเฮ็ดหัวดึกอันนี้ถึกอีหลีเฮ็ดจังไหนถือว่าถึก หัวแตกคนบอก เฮ้อแกล้งว่าเป็นท่าว่าเป็นเรื่องได้นะสวยนะหาแกล้งแนว
แตกก็แตกเท่านั้นละโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าวุ้จู